เนี่ยนะครับหลังจากที่เมื่อกี้ผมมาถ่ายนะครับเราไม่เห็น เงานะฮะแต่ตอนนี้แสงแดดมีนะครับพี่เห็นไหมครับ นี่ตัวฉัตรนะครับหลังคาครับ นี่นะฮะ ยอดฉัตร นี่ครับจะเงาจะสะท้อนมาที่นี่นะครับ ถ้าดูสังเกตดีๆจะเห็นท้องฟ้าด้วยนะครับ เห็นไหม นี่ เป็นเงาสะท้อนครับ เงาสะท้อนมานะครับนี่คือ นี่ถ้ามีแสงแดดตอนนี้ผมถ่ายตอนประมาณ 10 นาฬิกานะครับของวันนี้ครับวันที่ 20 ครับกันยายน นะฮะ เห็นไหมครับ นี่มุม นี่เห็นแค่หลังคานะครับเพราะว่าตอนนี้ เวลา 10 นาฬิกาครับ เห็นไหมครับ เต็มตานะพี่ยุทธนะ โอเคครับนี่เห็นไหมครับนี่มุมไกลๆ เห็นไหมครับจะเห็นเป็นสีเห็นยอดฉัตรนะฮะ เห็นหลังคาเป็นสีแดงเดี๋ยวผมเปิดหน้าต่างดูเลยนะฮะ เปิดหน้าต่างครับนี่เราจะแง้มๆประมาณนี้แหละนะครับ จากที่เปิดหน้าต่างปุ๊บนะฮะ นี่ครับ พระวิหารหลังนู้นนะฮะ นี่ครับ นี่ครับก็จะมาสะท้อนอยู่ที่นี่ นะครับตรงพื้น พระวิหารนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดอีกทีนะครับ นี่ปิด นี่เห็นไหมพี่ เห็นไหมครับเงามาสะท้อนตรงนี้ครับ ครับ โอเคนะครับพี่ยุทธ